สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน บ้านสวนชินโชติพาเพลิน วันนี้พามาเก็บผักนะคะ มันเป็นผักปังผักกาดหินค่ะ พามาชมผักนะคะ ผักงามมาก คือเราก็ปั๊มน้ำหล่อเลี้ยง แล้วก็ทีนี้ก็ฝนตกมามั่งเมื่อวานนี้ตกนิดหน่อย ครึ้มมาฟ้าร้องฟ้าอะไรมาก็คิดว่าจะตกมาแรงๆ สองคลิปที่แล้วพาตากมะม่วงนะคะ ตากมะม่วงก็เป็นมะม่วง คะรวมหลายสายพันธุ์ตาก แล้วก็เมื่อวานนี้พาชิมไปละ ชิมมะม่วงตากแห้ง รสชาติดีเหมือนกัน รสชาติอร่อย ลูกสาวก็โทรมาบอกส่งไปให้ชิมหน่อย ถ้ามันดีมันอร่อยก็จะขายให้เพื่อนๆอะไรอย่างนี้ละค่ะ ทุกปีเขามาบ้านแล้วก็เขาก็เอาไปกิน แล้วก็ไปฝากเพื่อนฝากเจ้านายฝากลูกน้อง เป็นมะม่วงดิบมะม่วงสุก ปีนี้ไม่ได้มาติดโควิด ก็เลย จะทำยังไงดี มะม่วงมันก็ อันต้นที่วายก็วายไป ให้เพื่อนข้างบ้านเอาไปกวน เขาก็แบ่งมาให้มั่ง ทีนี้เขาไม่กวน เขาไม่กวนไม่ตากแล้วเขาพอแล้ว ก็เลยเอ้าทำยังไงดี ก็ลองมาฝานลองตากดู มันก็รสชาติดีเหมือนกัน ตากมะม่วงไว้ ชิมไปละ วันนี้ พามาเก็บผัก พามาชมสวนชมผัก ผักปังพอขายแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผักปังพันธุ์ใหญ่ค่ะ สวยมาก ผักปังนี่หนอนไม่กิน ไม่มีเพี้ยไม่มีศัตรูพืชเลย ขอให้เขามีน้ำรดเขาแค่นั้นแหละค่ะ สวยงามมาก อยากได้มาตั้งนานแล้ว พยายามยังไงก็ไม่ได้พอจะได้ขึ้นมา พ่อบ้าน เอายอดมาปลูกแล้วทีนี้มันมีเม็ดเนาะเม็ดแล้วทีนี้ก็ แกก็เอามาหว่านมั่ง แล้วก็มันก็ อยู่แถวนี้แหละแล้วไถกบมันก็ขึ้นเอง ขึ้นเองด้วยตามธรรมชาติของเขาขยายพันธุ์ของเขาเอง อ่อนมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ วันนี้จะมาเก็บ เดี๋ยวเก็บไปลองดูก่อน ว่าจะขายได้ขายดีไหมในหมู่บ้าน ที่เห็นเพื่อนๆเอาไปขายนะ ที่ตลาดขายดีมาก เห็นแล้วอยากได้เพื่อนๆเขาจะทำอย่างนี้ เอาใบห่อไว้ ลูกค้าบางคนเขาก็กินใบ เดี๋ยวมาเก็บ ผักปังผักกาดหินไปด้วยกันนะคะ แล้วมาเก็บผักปังกันค่ะ พันธุ์นี้อย่างขายดอกค่ะ แล้วก็เก็บไป เก็บยอดมันไปค่ะ เก็บยอดไปขายก่อน อันนี้ยอดจะเล็ก ต้องคอยดูข้างล่างด้วย เพราะว่าข้างล่างเป็นกระเจียวค่ะ ปลูกกระเจียวไว้ เริ่มขึ้นแล้ว ต้องคอยดู ถ้ามีกระเจียวขึ้นตรงไหนเราก็จะถอนผักปังออก เราจะไม่ให้คุมมาก เราหว่านผักมั่ง ขึ้นเองมั่ง อยู่ในแปลงเดียวกันผสมผสานอยู่ในแปลงกระเจียว ในร่องกระเจียวค่ะ ผักปลอดสารเคมีค่ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งใบค่ะ ตรงนี้เป็นผักกาดหินค่ะ ผักกาดหินกวางตุ้งใบเยอะค่ะ ตรงนี้ ไปขายตลาดนัดไม่ได้ก็ขายในหมู่บ้านนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ขายไม่หมดก็ไปฝากที่สามี ขาย เขาขายของชำเราก็ไปฝากเขา ไว้ในร่มจะได้ไม่เหี่ยว ได้หนึ่งกะละมังแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยอดสวยมาก